หนองจานพาบอลขึ้นมาครับ ตาจอมศรี ตาจอมศรีคืนหลังแล้วน้องจาน น้องจานได้บอลน้องจานยิงเลยครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องให้ขอบคุณเขาเนี่ย
น้องจานได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับ น้องจานออกทางเพชร
เย้
น้องจานยิงอีกครั้ง ถ้าจอมศรีจับได้ครับ
ไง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 
น้องจานได้บอลขึ้น ลงท่าจอมศรียิงเลยเรียบร้อยครับตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งประตูต่อสี่
ลงลงลง
น้องจานโดนตีไข่แตกแล้ว
อันนี้โค้ชเมาหรือเปล่าคะ ไม่เมาใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าไข่แดงหรือไข่ขาว ตาจอมศรี จะเล่นบอลขึ้นไปครับโยนยาวขึ้นมาให้กองหน้าผู้รักษาประตูน้องจานจับได้น้องจานได้มาน้องจานยิงลูกนี้ติดบล็อกของท่าจอมศรี ท่าจอมศรีพาบอลขึ้นไปท่าจอมศรีโต้กลับเร็วโอ้โห ไม่ได้ครับ น้องจานพาบอลขึ้นไปครับน้องจานค่อยๆพาบอลยิงลูกนี้ติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห น้องจานได้เล่นบอลครับ น้องจานเล่นบอลน้องจานยิงโอ้โหติดบล็อกครับ ได้เตะมุมครับ นักกีฬาขยับห้าหลาด้วยนะครับ น้องจานดอกบอลน้องจานคืนหลังมาและยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าห่วงครับ ถ้าจอมศรีเล่นบอลขึ้นไปครับ
ไอ้บอลเนี่ยลุง
ถ้าจอมศรีเดินขึ้นหลังไป ถ้าจอมศรีล็อกนิดนึงถ้าจอมศรีให้มาก่อนหน้าก่อนได้ยิงลูกนี้ ผู้รักษาประตูน้องจานเซฟไปได้ครับน้องจานจะโต้กลับครับ น้องจานโต้กลับมาเตะท่าจอมศรีครับท่าจอมศรีขึ้นไป น้องจานได้บอลจะโต้กลับมาอีกครั้งนึงครับ เอาแล้วครับ ฟาวครับ น้องจานเปลี่ยนตัวครับหัวตำรวจออกอีกแล้วครับเดชาเข้า ถ้าจอมศรีจะได้เล่นบอลครับ ถ้าจอมศรีคืนหลังมาเล่น ต่อกันสั้นๆครับ ถ้าจอมศรีป้อนบอลนี้ไม่ทันครับโอ้โห สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อสี่ครับน้องจานเป็นฝ่ายนำ น้องจานได้บอลครับน้องจานพาบอลน้องจานพาบอลค่อยๆผ่านขึ้นไปน้องจานไม่ผ่านครับอาจารย์สีได้โต้กลับครับ ลำโพงบังครับน้องจานโต้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง น้องจานดึงบอลไว้น้องจาน ให้มาที่ปีกขวาปีกขวาปีกซ้าย
สองอย่างจะมองเห็นดาวเราสาว
เอาน้องจานยิงครับโอ้โหเผลอแป๊บเดียวยิงไปแล้ว ห้าหนึ่งครับ อ่าน้องจานเปลี่ยนตัวครับ น้องออกพี่เข้า น้องจานเล่นเป็นกีฬาครอบครัวครับวันนี้ บุกเมืองครับพอครับนักกีฬาครอบครัวบุกเมือง
เดี๋ยวน้องแค่ได้น้องสาว นี่
อ่าจอมสีเล่นบอลเข้ามาครับ อ่าทีกติกาครับ
หา อยากแฟน อยาก
ต้องเก็บบอลขึ้นหน้าครับโอเคครับผ่านครับ
พี่นาง น้อง
เอาประตูครับเป็นไงครับโดนแดดแล้วลืมตาไม่ค่อยขึ้นครับประตูน้องจาน
พี่น้องคนฟังนะคะ
น้องจานได้บอลครับถ้าจอมสีแย่งกลับคืนมาได้น้องจานจะได้โอ้โหไม่ได้ครับ
ไปไหน
ถ้าจอมสีได้เล่นบอล
ขออาศัย อาศัยน้องทางมหาชนะชัย
ถ้าจอมสีพาบอลขึ้นไปโอ้โหน่าเสียดายจริงๆ น้องจานครับน้องจานดึงบอลน้องจานน้องจานถ้าจอมสีแย่งได้ถ้าจอมสีให้มา เดชาประตูจับได้ครับน้องจานจะโต้กลับเดเดชาครับ เดชาครับเพชรโอ้โหยังไม่ผ่านครับถ้าจอมสีโต้กลับ ถ้าจอมสีถ้าจอมสีรับข้าเราได้หนึ่งถ้าจอมสีถ้าจอมสีไปเองตอนนี้ยิงเลยโอ้โห ยิงเลยโอ้โห ไม่เข้าครับน่าเสียดายจริงๆ น้องจานจะเล่นบอลขึ้นมาครับ น้องจานเล่นเบาๆเคาะสั้นๆครับอ้าวออกครับ สเต็ปบอลครับช่วงนี้ น้องจานครับน้องจานพาเราเข้ามา <laughs> อย่าหลับขวาน เอาคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ อี พี เอส พบกับไก่ร้อนครับ น้องจานเล่นบอลครับ น้องจานยิงตรงนี้โอ้โห น่าเสียดายครับ
ไปตัวเดียว ไปตัวเดียว
โค้ชโค้ช
หนองโมกวิ่งขึ้นมาเบาๆครับหนองโมกป้องกัน
เขาถ่าย video
คุณ
หนองโมกให้มาทาง ริมเส้นฝั่ง
เคยไปล่าง
ซ้ายไปฝั่งขวา หรือยิงตรงนี้โอ้โห ได้เตะมุมครับ
กักกักมือแม่มือมือมือ
เกมครึ่งแรกกับครึ่งหลังแตกต่างกันนะครับ
ขอขอบคุณทาน ขอบคุณทานที่หาให้ให้ไปแม่ฝากพ่อแม่
หนองโมกยิงโอ้โห
ซอย
เกือบเป็นประตูครับไม่ฉลับไปครับ
สอน
ก็ดันหรอก
น้องจานน้องจานครับน้องจานออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้ว มา
บังผมไหมนะ
เอาครับเล่นใหม่ครับ นักกีฬาน้องจานห้าหลาด้วย น้องจานแย่งบอลได้ครับน้องจานน้องจานโอ้โห หกประตูต่อหนึ่งครับ อ่านักกีฬาเบาๆนะครับ
ในสัญญาคนผู้น้อย
เอาอีกแล้วน้องเข้าพี่ออก
คุณแม่เอ้ยแต่ว่าใจมักนะคะ ทั้งศิลปินทั้งร้องทั้งลำพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาทำมา
หกหนึ่งหกหนึ่งนรงหกหนึ่งเขาไม่โกงเธอหรอก
เป็นหมอแคนแต่ว่าตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะแม่ก็เป็นหมอลำแม่สม
น้องจานครับน้องจานกรุงบอลน้องจานอ้าวเสียอีกแล้วสเต็ปบอลอีกแล้ว
ตอนสมัย
น้องจานครับ เล่นบอลไปทางตัวเองน้องจานโต้ครับน้องจานโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ
สอน
เกิดอยู่นี่ล่ะ
น้องโมโต้น้องจานได้โต้แล้วครับน้องจานสลับพารานิดนึงโอ้โห
สรุปแล้ววันนี้บ่มีคน บ่มีแตหมา มีแตหมอล่ะ
น้องจานน้องโมได้โต้ครับโอ้โห
ยังไงไม่บอลยังไงไหม
น้องจานพาบอลขึ้นมาครับน้องจานน้องจานสามไม่ผ่านครับกองหน้าหนึ่งลูกพาเต็มทีได้ไปอย่างนี้นี่โอ้โห ยิ่งกว่าขุนแผนพระไทยอีกครับความคม
สวัสดีปีใหม่เด้อ เอื้อยไงนะคะ พี่สาว เมตตา วิทยาหน่อยพร้อมคุณสิงจันทร์มาก ไปแล้วทางไหนเกิดโทรศัพท์ไปหาเอื้อยเด้
น้องจานจะได้เล่นบอลขึ้นมาครับ
เปิดให้ฟังเสียงลำซื่อ วันนี้เพิ่นซุ่มเนาะเพิ่นซุ่มไปผู้เดียว บ่ยอม
อันนี้เป็นบอลคู่แรกนะครับ บอลคู่สอง จี พี เอส พบไก่ล้อม คู่สาม
ไปหาหางเครื่องให้อ้ายนะ
พี เค ทีมพบพลภัย เอฟ ซี นะครับเตรียมตัวเลย คู่สี่สุราศาสตร์พบหลุมโม่ครับ
ไอเยอะพี่นั่งเยอะ
หนองจานหนองจานหนองจานไม่ผ่านยูยูไฟยิงหนองจานได้โต้กลับโดยเดชาเดชาบุกตียิงโอ้โห
ไปงาน
หนองโมกไม่ได้ครับ
สนุกกันบ้านแต่ลำสิ่งฮี
ไม่รู้ว่านามสกุลถูกหรือไม่ถูกนะ
จะออกส่งเสียงลีลาให้เพลงตาของดีลูกกู
จำไม่ได้นะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับบอลต้องนิ่งครับ
แฟนได้คงได้ดูของดีลูกกู ร้อง
หนองโมกได้เล่นบอลครับ อ่าผู้นักกีฬาถอยห้าหลาด้วยครับ
ตีเร่งเสียงของเจ้าไทยดนตีเร่งเสียงของเจ้าไทย
หนองโมกเล่นทำชิ่งครับ
จาก สอนสอนสอน
หนองจานจะเป็นฝ่ายเล่นบอลหนองจาน
ทางนั้น
หนองจานเคลียร์ให้เดชาเดชา เดชาคืนมา กระโดดลูกนี้ติดครับหนองจาน
ที่ย่องของสมัย
เดชาเดชาล็อกโอ้โห หนองโมกได้โต้กลับครับยังไงครับโอ้โห ยังติดครับ
กะละแม่สร้าง
หนองโมกหนองโมกขึ้นมาอยู่
กูลัง
นี่
บอดี้
ยังไงครับ
บอดี้กะละแม่
ขอให้มาสวยแล้วให้มาสวยขึ้นไปหนองโมกยิงลูกนี้โอ้โห ชนเสาแล้วสลัดพาล็อกมา ให้มาลูกนี้ยิงโอ้โห สลัดหางครับหางดีหางดี
นี่แล้วนับหนึ่งมามีสองเรื่องมาของผู้ใดเรียนมีเขามีผู้ตาลำหลายด้านมีผู้ทางที่เป็นกบ ตรงต้นลำเป็นลำผู้ยุบ้านผู้ต้องว่าหัวใจยังไม่ลองของหัวนี้ไอ้กับบัวลอนก็ร้อน
ท่านภัยอีกเจ็ด
ร้อนก็ร้อนก็ได้
ไม่รู้นะครับว่าโอ้โหยิงลูกนี้ครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ
รวมนอน
โอ้โหหนองจานมาดีครับวันนี้ ดีที่ไม่มีปีดา
อานี่มาลำสีจันสาค่ะ โอ้ยเอาขึ้นสูงสูงจังสีแล้วหายก็ลงต่ำๆเนี่ย
โอ้โห เมฆยิงลูกนี้ครับ
ยาวไปยาว
หนองจานเป็นฝ่ายเล่นบอลขึ้นมา
ทีหลังก็จะก็เจ้าจังมาพัก
หนองจานดึงบอลซ้ายขวา ข้อเท้าดี
มั่นใจค่ะมั่นใจ
ไม่ผ่านครับหนองม่วง ให้มาเนี่ยโอ้โห
ไม่ไปไหนแต่สวยอยู่ดอกพี่นั่ง
เอาแล้วครับน้องจานจะเปลี่ยนตัวอีกครั้งแล้ว รู้สึกว่าครั้งนี้น้องจะไม่ยอมพี่
อันพี่เลี้ยงอย่าไปนอนนี่หนีมานอนก่อนเด้อล่ะเด้อพี่เลี้ยงเด้อ คุ้มดีๆมาลำสีปันปากแม่มาเนี่ยปากแม่ เออ อาสลดวนหามองไว้ของเศร้า
เดชาครับเดชาพาบอลขึ้นไปไม่ได้ครับหลวงโมกได้บอล
คือสิการเราก่อน ท่านเป่าให้ฉายา อาจารย์รวยๆนะฉายาท่านเป่า
หลวงโมกได้บอลครับ หลวงโมกพาบอลขึ้นมาหลวงโมกกระโดดข้ามติดน้องจานน้องจานเดินเดินไม่ผ่านยิงเลยโอ้โห น้องจาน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 ไม่ผ่านแล้วโมกหลวงโมกไปแล้วครับอ๋อน้องจานแย่งบอลกลับมาได้ น้องจานน้องจานกระโดดทักษะนิดนึงโอ้โหผมโดนยิงโอ้โห ทำปากด้วยเมื่อกี้เห็นปากแม่ปากเขาไปหมดเลย ได้อีกครั้งหนึ่ง ได้อีกครั้งหนึ่งอ่าให้มาที่เพื่อนบ้างครับ น้องจานครับไม่มีใครไปเอาบอลอ่าผ่านมาได้แล้วออกไปทางซ้ายมือ
ไม่พอ
ซ้ายมือไปทางซ้ายมือเดชาเดชายิงโอ้โหติดอ่าน้องเท้าครับมีใบครับวันนี้มีใบมีหักครับมีหักก็รู้ ได้แล้วมีหักแล้วสิบบาท เยี่ยม ระวังรองเท้า เบอร์ไหนครับเบอร์ไหนครับ เบอร์เจ็ดครับน้องจานสิบบาท
ยังไม่พอ อาจารย์มือคีย์บอร์ดสโลหน่อยจ้า อาจารย์มือคีย์บอร์ดยืนโชว์นะคะจังหวะได้ เอ้ยหลบล้อหลอทางมักลบลบคนนะ มักลบมักลบ อาจารย์โต มือคีย์บอร์ดนะจ๊ะ อันนี้ของโรงเรียนอยู่นะคะ เป็นผู้เบาทำหน่อย
น้องจานได้บอลครับ น้องจานเล่น
ศิลปินที่ไหน
เล่นเหมือนถ่วงเวลาเนาะ น้องจานพาบอลเข้ามาน้องจานโอ้โหโอ้โหไม่ผ่านครับเดชาเดชาเดชา เดชาครับเดชาคืนมาน้องจานพาบอลขึ้นไป น้องจานน้องจาน
ยังไม่
หลวงโมกหลวงโมกได้บอลหลวงโมกจะต้องกลับเร็วครับหลวงโมกทำไงหลวงโมกมาที่ทางขวามือขวามือให้มา
อาจารย์ สุด
ลุยยิงลุยยิงหลวงโมกหลวงโมกยิงไม่เข้าลุยยิงลุยยิงไม่เข้าอีกโอ้โห
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
น่าเสียดายครับจังหวะนี้ทำสกอร์ไม่ได้
อาจารย์มือกองทอมอาจารย์โต้งศักดิ์อ้าวสโลว์พร้อมกันเด้อไอ้เด้อ ผู้ใดอยากหูจักเสื้อสาวหัน
อยู่ครับมาที่อยู่อยู่ยิงติดบล็อกครับ
หูจักมา
แทนครับ
อยากหูจักขอเสียงหน่อย
สองตัวครับ
ไล่กัน บอจะใส่มือมาเลยดีกว่า อ่า ใส่มือสุดนะใส่
นักกีฬาฟังเสียงนกหวีดด้วยนะครับ
ว่ามือของพี่น้องสุดเป็นน้องแจ๋วนะจ๊ะ ลองลงมาคนที่สองน้องส้มโอ คนที่สาม
อ่ากำแพงได้ครับกำแพงได้
กระต่ายเงิน คนที่สี่
อ่าเป็นห่วงสุขภาพประตูน้องจานจังเลยครับไม่ลืมตานะครับโดนแดดมากอ่ะ
ที่ห้า น้องตุ๊กตา
เมื่อคืนหนักไปหน่อยครับยิงลูกนี้
กระต่ายทอง
ขออีกรอบครับ
วาสุดกระต่ายทอง
ขออีกรอบครับ
ที่สองกระต่าย